ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตั้มเวิร์นะครับ วันนี้มาที่ตอนที่ 4 นะครับ ภูมิศาสตร์เวสเทอรอสวันนี้เราจะมาดินแดนตะวันตกกันบ้างนะครับ หลายๆ คนก็น่าจะชื่นชอบดินแดนนี้เหมือนกันนะครับ ดินแดนตะวันตกหรือว่า Westerlands นะครับ ดินแดนแห่งราชสีห์ตระกูลแลนนิสเตอร์นะครับ ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกสุดอลังการนะฮะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ตั้มเวิร์ด้วยนะครับ ดินแดนตะวันตกนะครับ หรือถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Westerland นะครับ หรือจะเรียกว่าดินแดนหินผาก็ได้นะครับ ภูมิประเทศของดินแดนนี้มีหน้าผาที่สูงชันนะครับ บริเวณที่ราบก็จะเป็นเนินเขามีคลื่นสูงสูงต่ำๆสลับกันไปนะครับ เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ทั้งบนดินและทะเล และยังมีความร่ำรวยนะครับจากเหมืองทองคำอันมหาศาลตระกูลแลนนิสเตอร์เนี่ยผู้ปกครองสูงที่สุดกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยมากๆในเวสเทอรอสนะครับ เรามาดูภูมิศาสตร์กันก่อนเลยนะครับ แผนที่ของดินแดนตะวันตกนะครับ จะตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของเวสเทอรอสเลยนะฮะด้านบนนะครับติดกับอ่าวคนเหล็กนะครับ และก็จะมีเกาะเหล็กอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ด้านตะวันออกนะครับจะติดกับดินแดนลุ่มน้ำนะครับ ทางใต้และตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะติดกับดินแดนสุดเขตนะครับหรือว่า The Reach ดินแดนสุดเขตกับดินแดนตะวันตกนี่คนละดินแดนกันนะครับอาจจะสับสนนะก็คือดินแดนตะวันตกก็แดนหินผานะครับ ส่วนดินแดนสุดเขตเนี่ยเขาจะเรียกว่า The Reach นะครับคือดินแดนสุดเขตจะอยู่เยื้องไปอีกฝั่งตะวันตกที่มากกว่าดินแดนตะวันตกนะครับส่วนด้านตะวันตกของดินแดนนะครับจะเป็นหน้าผาสูงชันนะครับติดกับทะเลอาทิตย์อัสดงทั้งหมดเลยนะครับและจะมีเกาะใหญ่อยู่หนึ่งเกาะก็คือเกาะงามนะครับ หรือเกาะแฟร์นะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นของตระกูลฟาร์แมนนะครับถ้าใครได้ฟังพี่ตั้มมาตลอดก็จะจำได้เนาะมาดูที่แม่น้ำกันบ้างนะครับ แม่น้ำจะมีอยู่ไม่เยอะนะครับ มี 2 สายนะครับ สายแรกคือแม่น้ำหินขมำนะครับ จะเป็นต้นกำเนิดอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะไหลอยู่ทางด้านบนนะครับ และก็ไปเชื่อมต่อกับดินแดนลุ่มน้ำที่ปราสาทริเวอร์รันนะฮะแม่น้ำง่ามแดงนะครับ ที่ไหลมาจากปราสาทฮอนเวลขึ้นไปสู่ดินแดนลุ่มน้ำอีกทีหนึ่งนะฮะมาดูที่ถนนนะครับ ถนนจะมีเส้นสำคัญอยู่ 3 เส้นนะครับ ก็คือถนนแม่น้ำริเวอร์โรดนะครับ ถนนสุวรรณมรรคาหรือโกลเด้นโรดนะครับ และก็ถนนสมุทรมรรคาหรือโอเชียนโรดนะครับ ถนนแม่น้ำหรือถนน River Road นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกเลยนะครับ ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกจะเป็นปราสาทที่เป็นปราสาทใหญ่ที่สุดในดินแดนตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นจุดเชื่อม เส้นทางถึง 3 ถนนเลยนะครับ ถนน River Road ก็จะเริ่มจากตัวปราสาทเลยนะครับ ผ่านไปที่ปราสาทแชทฟิลด์นะครับ ปราสาทโกลเด้นทรูชนะครับ แล้วก็จะไปเชื่อมกับแดนลุ่มน้ำอีกทีหนึ่ง ถนนเส้นที่ 2 คือถนนสุวรรณมคานะครับหรือ Golden Road นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกนะครับ ลงมาทางใต้นะครับ ผ่านปราสาทดีฟเดนนะครับ และจะไปตัดกับถนนกุหลาบมัคคา หรือว่า Rose Road นะครับ ที่จะอยู่ที่ดินแดนสุดเขตนะครับ อันนี้จะไปเชื่อมอีกทีที่ The Reach นะฮะ ถนนที่ 3 คือถนนสมุทรมัคคา หรือว่า Ocean Road นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกสายนี้จะลงมาด้านล่างนะครับ จะผ่าน ท่าเรือแลนิสพอร์ตนะครับ เลียบแนวชายฝั่งทะเลไปนะครับ ลงมาด้านล่างถึงปราสาทเกรกฮอลล์นะครับ และลงไปเชื่อมกับ ถนน Rose Road นะครับที่ดินแดน The Reach นะฮะ ทีนี้เราจะมาดูปราสาทกันบ้างนะครับ ว่าดินแดนนี้มี ปราสาทสำคัญสำคัญอะไรบ้างนะครับ คือดินแดนตะวันตกนี่นะครับ เป็นดินแดนที่มีปราสาท มีลอร์ด มีอัศวินต่างๆ หลายตระกูลมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหลายยุคหลายสมัยที่ตระกูลนี้จะอยู่ในช่วงแรก บางตระกูลจะมาเจออีกทีในช่วงหลังๆนะครับ หรือจะเป็นตระกูลใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาในช่วง Game of Thrones นะครับก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่มันอาจจะยังไม่ค่อยสำคัญในช่วงแรกๆเนี่ยพี่ต้าอาจจะต้องข้ามไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีสรุปอีกทีนึงว่าหลังจากที่เข้าสู่ช่วง Game of Thrones เนี่ยจะมีตระกูลอะไรบ้างนะครับตระกูลแลนนิสเตอร์นี่นะครับยุคทาร์แกเรียนเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีบทบาทมากๆนะครับในช่วงสมัยของ House of the Dragon นะครับ จะยังเงียบอยู่นะเขาจะไปนู่นแหละจะมีความสำคัญมากในช่วงหลังๆ ที่เป็นยุคสมัยของ Game of Thrones ไปแล้วนะครับแลนนิสเตอร์จะไปได้ไกลมากนะครับถึงขั้นบัลลังก์เหล็กเลยแหละนะฮะแต่ก่อนหน้าที่เขาจะขึ้นไปถึงขนาดนั้นเนี่ยช่วงระหว่างสงครามของทาร์แกเรียนสงคราม House of the Dragon เนี่ยหรือจะเห็นบทบาทเขาค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ตั้มขอ scope ไว้ที่ยุคสงคราม House of the Dragon ก่อนนะครับ พี่ตั้มจะเริ่มที่ตระกูลแลนนิสเตอร์ก่อนนะครับที่ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกคาสเตอรี่ร็อกนะครับ ร็อกใช่ไหมร็อกก็คือเป็นก้อนหินนะครับ หรือชื่อหนึ่งที่เขาเรียกคาสเตอรี่ร็อกก็คือปราการหินผานะครับปราการหินผาหรือว่าคาสเตอรี่ร็อกนี่นะครับ เป็น ปราสาทที่ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลตะวันตกนะครับ ปราสาทนี้จะเป็นปราสาทที่ค่อนข้างแปลกก็คือจะเป็นก้อนหินขนาดยักษ์นะครับขนาดมหึมามากนะครับตั้งตระหง่านอยู่บนชายฝั่งทะเลนะครับ ก้อนหินเนี่ยจะมีโพรงมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็นร่องเป็นรูนะครับมีถ้ำอยู่ภายในก้อนหินการก่อสร้างต่อเติมต่างๆเจาะก้อนหินขึ้นไปด้านบนแกะสลักเป็นห้องเป็นหับต่างๆจนกลายเป็นปราสาทนะครับที่ยอดสูงสุดจะมีหอคอยวงแหวนอยู่นะครับ มีกำแพงหินมีประตูไม้ประตูเหล็กมากมายนะครับที่ด้านใต้ของก้อนหินเนี่ยก็จะมี เหมืองแร่ทองคำขนาดใหญ่อยู่นะครับเหมืองทองสีแดงสีเหลืองเปล่งประกายเงาวับนะครับเวลาสะท้อนกับแสงอาทิตย์ดูสวยงามมากๆนะครับปราสาทคาสเตอรี่ร็อกนี่นะครับมีความสูง สูงมากนะครับสูงถึง3เท่าของ ผากำแพงที่แดนเหนือเลยทีเดียวนะครับ 3 เท่าของผากำแพงคือเท่าไหร่นะครับผากำแพงสูง 200 เมตรใช่ไหมครับถ้าจำกันได้เนาะเพราะฉะนั้นคาสเตอร์ร็อกเนี่ยสูงถึง 600 เมตรเลยทีเดียวนะมีห้องเก็บของโรงทหารห้องโถงคอกม้า และก็ยังมีอู่ต่อเรือของตัวเองด้วยต่างหากนะครับโอ้โหถือว่าปังมาก <laughs> รวยมากนะครับ ด้านล่างของก้อนหินเนี่ยมันมีถ้ำทะเลนะครับอยู่ใต้ก้อนหินขนาดใหญ่ ก็เลยเอาไว้จอดเรือได้ ที่ทางขึ้นไปที่ปราสาทคาสเตอรี่ร็อกนี่นะครับเขาจะเรียกว่าปากราชสีห์นะครับ ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปสูง 200 ฟุตนะครับจะเป็น ทางโค้งคดเคี้ยวขึ้นไปนะครับไปยังด้านบนปราสาทได้สามารถเอาม้าเดินขึ้นไปข้างบนได้ มีการป้องกันที่แข็งแกร่งนะครับมีความใหญ่โตร่ำรวย มีระเบียงที่ทำจากทองคำด้วยนะครับผนังเคลือบด้วยทองคำ ห้องโถงที่เป็นวีรบุรุษของพระราชาตระกูลแลนนิสเตอร์ คือตระกูลแลนนิสเตอร์ถ้าจำกันได้นะครับสมัยยุคก่อนเอกอนผู้พิชิตนะครับ เขาเป็นพระราชานะเขามีพระราชาของตัวเองนะครับก่อนที่จะมาคุกเข่า ให้กับเอกอนผู้พิชิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแลนนิสเตอร์นี่เขาปังมาก่อนแล้วนะครับทำให้ปราสาทคาสเซิลร็อกเนี่ยโด่งดังมานานแล้วไปทั่ว 7 ราชอาณาจักรตั้งแต่ก่อนที่ทาร์แกเรียนจะมาซะอีกนะครับครั้งหนึ่งราชินีวิสเนียทาร์แกเรียนก็ได้พูดตลกว่าโชคดีมากนะที่ วันที่แลนนิสเตอร์ต้องคุกเข่าให้กับเอกอนน่ะถ้าเขาไม่เดินทางไปที่ทุ่งเพลิงผลาญไปสู้ศึกทุ่งเพลิงผลาญเนี่ย แล้วต้องให้เอกอนบินเอามังกรบาเลเรียนหรือว่าทัพมังกรทั้ง3ตัวเนี่ยมาเผาที่คาสเซอรี่ร็อกเนี่ยก็คิดว่าไฟมังกรเนี่ย อาจจะไม่สามารถทำลายปราสาทคาสเซอรี่ร็อกนี้ได้เลยก็ได้นะครับถือว่าทาร์แกเรียนโชคดีนะที่อยู่ดีๆก็เดินทัพไปหาเขาที่ทุ่งเพลิงผลาญ ทีนี้เราจะมาดูข้างล่างลงมาจากคาสเซอรี่ร็อกทางใต้นิดนึงนะครับ จะมีเมืองใหญ่เป็นเมืองที่มีท่าจอดเรือ ธรรมชาติขนาดใหญ่นะครับตั้งชื่อว่าแลนิสพอร์ตนะครับ ความร่ำรวยของตระกูลแลนิสเตอร์เนี่ย ทำให้ลูกหลานนี่ขยับขยายดินแดนลงมาถึงด้านล่างนะครับ มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะครับสร้างนครใหญ่ขึ้นที่นี่ สร้างกำแพงป้องกันปราสาทได้อย่างแน่นหนานะครับมีการค้าขายที่ร่ำรวยมากๆนะครับทะเลเต็มไปด้วยปลาในที่สุดลูกหลานก็ ในหลังๆก็เลยได้กลายขึ้นเป็นพระราชาทีนี้เราจะมาดูปราสาทอื่นๆกันบ้างนะครับพี่ตั้มจะขอแบ่งพื้นที่ของดินแดนตะวันตกนะครับเป็น3โซนนะครับโดยจะใช้ถนนเป็นตัวแบ่งนะครับโซนที่1จะเป็นแผนที่ด้านบนเหนือถนนริเวอร์โรดขึ้นไปนะครับโซนที่2จะเป็นดินแดนตรงกลางระหว่างถนนริเวอร์โรดกับถนนโกลเด้นโรดนะครับ ส่วนโซนที่3จะเป็นถนนโกลเด้นโรดลงมานะครับ มาเรามาดูทีละโซนนะครับเพราะว่าปราสาทค่อนข้างเยอะโซนที่1โซนที่อยู่เหนือถนนริเวอร์โรดขึ้นไปนะครับ เริ่มที่ปราสาทเบนฟอร์ดนะครับ เบนฟอร์ดเบเนฟอร์ดก็ได้นะครับตั้งอยู่บนสุดเลยของดินแดนตะวันตกนะครับตระกูลเบนฟอร์ดเนี่ยมีสัญลักษณ์เป็นหมวกฮูสีดำนะครับเคยเป็นตระกูลในสมัยอดีตนะครับน่าจะไม่มีตระกูลนี้แล้วในยุคปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเป็นปราสาทเก่าแก่นะครับปราสาทเบนฟอร์ดปราสาทที่ 2 คือปราสาทแคร็กนะครับปราสาทแคร็กเป็นฐานที่มั่นของตระกูลเวสเทอร์ลิงนะครับตระกูลนี้ดังอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับถ้าใครจำกันได้ตระกูลเวสเทอร์ลิงเป็นราชินีของกษัตริย์เมกอร์ทาร์แกเรียนนะครับนั่นก็คือราชินีเจนเวสเทอร์ลิงนั่นเองนะครับสัญลักษณ์ของตระกูลเวสเทอร์ลิงก็จะเป็นธงเป็นสีผืนทรายนะครับทองคำนะแล้วก็จะมีเปลือกหอย 6 ชิ้นเรียงกันอยู่ ปราสาทที่ 3 คือปราสาทคาสตเมียนะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าคาสตเมียนะครับหลายๆช่องอาจจะได้เริ่มทำ Reign of Castamere นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตระกูลที่ปกครองปราสาทคาสตเมียก็คือ ตระกูลเรนนะครับปราสาทคาสตเมียจะถัดจากปราสาทแคร็กลงมาด้านล่างนะครับสัญลักษณ์ของคาสตเมียเนี่ยนะครับตระกูลเรนจะเป็นสิงโตสีแดง มีหางสามง่ามนะครับ เล็บกับลิ้นจะเป็นสีเงินนะครับบนพื้นธงสีเงินนะครับตระกูลเรนเนี่ยนะครับก็จะเป็นตระกูลที่ได้ทำศึกดราม่าเข้มข้นมากๆกับตระกูล แลนนิสเตอร์ในช่วงหลังๆนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มจะมีคลิปของ Reign of Castamere มาให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับปราสาทที่ 4 คือปราสาทแอชมาร์กนะครับปราสาทแอชมาร์กจะตั้งอยู่ทางด้านขวาของปราสาทคาสตเมียนะครับ ผู้ปกครองปราสาทก็คือตระกูลมาแบนนะครับสัญลักษณ์จะเป็นรูปต้นไม้มีไฟลุกไหม้ปราสาทถัดมาคือปราสาทเคซี่นะครับ ปราสาทเคซี่เป็นฐานที่มั่นของตระกูล เคนนิงนะครับ ตระกูลเคนนิงเป็นตระกูลที่จะไปคุกเข่าต่อตระกูลฮาลอลนะครับตระกูลฮาลอลเป็นผู้เชิญธงของตระกูลเกรจอยของเกาะเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นเคนนิงจะไปอยู่ทางฝั่งของ เกาะเหล็กมากกว่าภูมิศาสตร์ของเกาะเหล็กเดี๋ยวพี่ตั้มจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ใช่1ใน7ราชอาณาจักรนะครับแต่จะทำแน่นอนเพราะว่ามีความสำคัญในเนื้อเรื่องรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตระกูลเคนนิงนะครับจะมีสัญลักษณ์เป็นธงสีส้มสลับดำแล้วก็มีดวงอาทิตย์4ดวงนะครับเป็นสีส้มสลับดำเช่นเดียวกันนะครับ ปราสาทถัดมาคือปราสาทฟีสไฟนะครับปราสาทฟีสไฟนี้เป็นของตระกูลเพรสเตอร์นะครับสัญลักษณ์จะเป็นรูปวัวกระทิงสีแดงนะฮะ และปราสาทอีกปราสาทหนึ่งก็คือปราสาทแฟร์นะครับเป็นฐานที่มั่นของตระกูล ฟาร์แมนนั่นเองนะครับสัญลักษณ์เป็นเรือ3ลำบนธงสีน้ำเงินนะครับมีบทบาทในยุคสมัยของทาร์แกเรียนยุคแรกๆก็คือสมัยที่เจ้าหญิงเรนาทาร์แกเรียนนั่นเองใช่ไหมครับที่ได้ไปแต่งงานกับแอนโดรฟาร์แมนนะครับแล้วก็ไปชอบกับอลิซาฟาร์แมนหรืออลิสเวสฮิลที่ ได้ขโมยไข่มังกรไปนั่นเองนะครับคลิปของอลิซาฟาร์แมนพี่ตั้ม จะทำให้อีกรอบนึงนะครับมาติดตามกัน อันนี้ก็จะเป็นปราสาทที่อยู่โซนด้านบนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูโซนที่2นะครับ โซนตรงกลางถนน River Road กับถนน Golden Road นะครับ ก็จะมีปราสาทสำคัญอยู่4ปราสาทนะครับ ปราสาทแรกคือปราสาท Golden Tooth นะครับ ปราสาท Golden Tooth เป็นฐานที่มั่นของตระกูลเลฟฟอร์ดนะครับ สัญลักษณ์ธงเป็นเสาเข็มสีทองและดวงอาทิตย์บนพื้นธงสีฟ้านะครับ ถ้าใครดู House of the Dragon ตระกูลนี้เคยปรากฏให้เห็นแล้วในซีรีส์ House of the Dragon ในซีซั่นที่ 2 นะครับ ปราสาทถัดมาคือปราสาทชาร์ตฟิลด์นะครับ ปราสาทซาร์ฟิลด์เนี่ยจะเป็นฐานที่มั่นของตระกูลซาร์ฟิลด์นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นลูกศรสีเขียวบนธงสีเขียวขาวนะครับ ปราสาทถัดมาคือปราสาทฮอนเวลนะครับ ปราสาทฮอนเวลของตระกูลแบล็กส์นะครับ ธงจะเป็นสัญลักษณ์รูปม้ายูนิคอร์นสีม่วง ปราสาทถัดมาคือปราสาทดีฟเดนนะครับ ปราสาทดีฟเดนเป็นของตระกูลลิเดนนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นตัว badger นะครับสีขาว อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสัตว์ของฝรั่งเขานะครับ พี่ตั้มไม่รู้จักตัว badger นะ จะเป็น badger อยู่บนธงสีน้ำตาลสีเขียว โซนที่ 3 ด้านล่างของถนน Golden Road นะครับ ก็จะมีปราสาทสำคัญอยู่ 4 ปราสาทนะครับ ปราสาทแรกคือปราสาท Silver Hall นะครับ ปราสาท Silver Hall เป็นของตระกูลเซเรสนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นรูปนกยูงนะฮะ ปราสาทคอนฟิลด์นะครับของตระกูลสวิฟ สัญลักษณ์จะเป็นธงไก่ตัวผู้สีน้ำเงินบนพื้นธงสีเหลืองนะฮะ ปราสาทครีแกนคีฟนะครับของตระกูลครีแกน สัญลักษณ์ธงจะเป็นหมาดำ3ตัวบนพื้นธงสีเหลืองนะฮะ และปราสาทสุดท้ายคือปราสาทเครกฮอลล์นะครับของตระกูลเครกฮอลล์ธงหมูป่าสีขาวบนพื้นธงสีน้ำตาลนะครับ ทีนี้เราจะมาดูตำนานของปราสาทคาสเตอรี่ร็อกกันบ้างนะครับว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมายังไงนะครับตำนานของคาสเตอรี่ร็อกเล่าว่านะครับตระกูลแรกที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเลยนะครับก็คือตระกูลคาสเตอรี่นะครับเขาชื่อว่าคาร์ลอสคาสเตอรี่นะครับ เขาเป็นคนเลี้ยงแกะนะครับตำนานเล่าว่าเขาก็เลี้ยงแกะอยู่แถวๆกับท่าเรือแลนนิสพอร์ตในอนาคตนั่นแหละนะครับวันหนึ่งนะครับขณะที่เขาเลี้ยงแกะอยู่เนี่ยปรากฏว่ามีสิงโตนะครับ มาขโมยแกะเข้าไปนะครับ เขาก็เลยย่องสะกดรอยตามสิงโตนี้ว่ามันทำรังอยู่ที่ไหนเขาจะไปจัดการใช่ไหมครับ สิงโตเนี่ยเข้าไปที่ ผาก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่มากนะครับเขาก็สะกดรอยตามไปปรากฏว่าที่รังของสิงโตนั้นน่ะสิงโตก็กำลังมีลูกนะครับคาร์ลอสคาตอรี่เนี่ยก็เลยจัดการพ่อแม่สิงโตนะครับแต่ก็ได้ไว้ชีวิตลูกของมันไว้นะครับ ทวยเทพโบราณ ไปเห็นความเมตตาของเขา <laughs> ซึ่งไม่รู้จะเมตตายังไงเนาะเอ๊ะทำไมฆ่าพ่อฆ่าแม่ถือว่าเมตตาเหรอไงก็งงเหมือนกันนะครับ เขาก็เลยประทานเทพทวยเทพประทานแสงนะครับส่องไปที่หินผาอันนี้แล้วพบว่าที่ตรงที่ส่องแสงไปน่ะมี ทองคำจำนวนมหาศาลนะครับคาร์ลอสคาสเตอรี่เนี่ยก็เลยได้ทำการขุดทองคำขึ้นมาทำเป็นเหมืองทองนะครับ แต่ก็ได้เพิ่มการทำห้องทำปราสาทขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ตั้งชื่อ ก้อนหินก้อนนี้ว่า Casterly Rock ชื่อของเขานะครับคาร์ลอสคาสเตอรี่หลังจากนั้นก็มีตำนานเล่าว่านะครับในยุควีรบุรุษนะฮะ มีนักผจญภัยคนหนึ่งชื่อว่าแลนผู้ฉลาด แลน the Clever นะครับเขาอ้างว่าเป็นชาวแอนดาวที่มาก่อนการ ไม่ใช่แอนดาวที่เพิ่งอพยพมาแล้วมาตีเวสเทอรอสนะเป็นแอนดาวที่มาแรกๆนุ่นเขาเป็นนักผจญภัยนะครับนานมาแล้วเป็นพันๆปีก่อนหน้านั้นอีกนะครับ เขามาที่นี่แหละเขาก็มาแต่งงานนะครับกับลูกสาวของตระกูลคาสเตอรี่นะครับ และก็ได้ใช้นามสกุลว่า แลนนิสเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานเขาก็จะใช้นามสกุลแลนนิสเตอร์ด้วยนะครับลูกหลานของตระกูลแลนนิสเตอร์เนี่ยจะมีผมสีทองดุจสิงโตนะครับ มีความงดงามหน้าตาดีนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ การมีทองคำทำให้ตระกูลเนี้ยร่ำรวยมากนะครับ ตั้งตัวเองขึ้นเป็นพระราชาในที่สุดนะครับ ลูกหลานของตระกูลแลนนิสเตอร์ คนที่ได้ขึ้นเป็นพระราชาคนแรกคือ ลอเรียนแลนนิสเตอร์นะครับฉายาราชสีห์ลอเรียนนะครับหลังจากนั้นก็มีการสืบทอดตระกูลมาหลายพันปีนะฮะแลนนิสเตอร์ก็ยังคงเป็นตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ มีอำนาจ จนมาถึงยุคของ ทาร์แกเรียนนี่แหละ สิ่งเดียวที่ต้องพ่ายแพ้ก็คือมังกรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจำได้ลอเรนแลนนิสเตอร์นะครับพระราชาลอเรนแลนนิสเตอร์ในช่วงหลังๆ ก็ได้คุกเข่าต่อเอกอนผู้พิชิตนะครับ และก็ได้กลายเป็นลอร์ดแห่งคาสเตอรี่ร็อกแทนนะฮะที่ต้องทำแบบนั้นเพราะว่าแลนนิสเตอร์ไม่อยากให้ใครมาแตะต้องกับความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของเขาที่สร้างมานับหลายพันปี เพราะฉะนั้นก็เลยต้องประนีประนอมว่าคุกเข่าเถอะ คำขวัญของตระกูลแลนนิสเตอร์ก็คือ Hear me roar นะครับ ได้ยิน เสียงคำรามของฉันไหมแลนนิสเตอร์เนี่ยเป็นตระกูลที่มีพร้อมทุกอย่างนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่มีแล้วก็อยากได้มากคืออะไรครับ ก็คือมังกรนั่นเองนะครับ แลนนิสเตอร์ไม่มีผู้ขี่มังกรเป็นของตัวเองนะครับ ถ้าใครจำกันได้นะครับแลนนิสเตอร์พยายามที่จะให้คนไปแต่งงานกับทายาททาร์แกเรียน เพื่อจะได้มีลูกหลานออกมาเป็นลูกครึ่งทาร์แกเรียนแลนนิสเตอร์ใช่ไหมครับ เพื่อจะได้ขึ้นขี่มังกรนะครับ เขาอยากทัดเทียมกับตระกูลอื่นๆ ที่มีทายาทมังกรให้กับเขา เช่น เวลาเลียนใช่ไหมครับ บาราเทียนนะฮะ แอริน หรือแม้กระทั่งไฮทาวเวอร์นะครับ ตระกูลใหญ่ๆ ตระกูลเหล่านี้ มีลูกหลานให้กับทาร์แกเรียน มีผู้ขี่มังกรของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น แลนนิสเตอร์ต้องการมาก แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ถือว่ายังเป็นจุดด้อยอยู่ที่แลนนิสเตอร์พยายามอยากจะทัดเทียมกับตระกูลใหญ่ๆ ช่วงหลังๆ ก็เลยมีการ fight ของแลนนิสเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ และเขาก็ประสบความสำเร็จจนได้นะครับในยุคหลังๆนะครับยุคของ Game of Thrones นะครับยุคของแลนนิสเตอร์เนี่ยอย่างที่บอกจะไปอยู่ในช่วงของ Game of Thrones มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเจาะลึก รายละเอียดอีกทีในช่วงหลังๆนะครับโอเคยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้นะครับเป็นกำลังใจพี่ตั้มด้วยนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะยังมีคลิปอีกมากมายนะครับตอนนี้พี่ตั้มก็เล่ามาได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่เยอะเพราะว่าจะต้องปูพื้นฐานก่อนเพราะว่าหลายๆอย่างมันถ้าเราพูดไปเลยบางทีมันอาจจะยังงงอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าน้องๆได้ดูคลิป ที่พี่ตั้มทำทีละ step เนี่ยจะเริ่มเข้าใจบทประพันธ์แล้วก็เข้าใจซีรีส์มากยิ่งขึ้นก็เลยต้องขอทำตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวปูพื้นฐานหมดทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้ามาที่ศึกการร่ายรำแห่งมังกรเนี่ยก็จะ สนุกแหละก็จะไม่เบื่อไม่งงแล้วแหละพี่ตั้มการันตีเลยว่า มันแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ